แชมป์สมัยที่ 3 เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลลีกสูงสุดของบ้านเราครับแต่ปีนี้เมืองทองทำไม่ได้เพราะว่ามีทีมอย่าง burirampeafc ครับเข้ามาสอดแทรกและคว้าแชมป์เป็นแชมป์ถ้วย ลีกสูงสุดครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ
ก็เป็นนั้นว่ายังไม่มีทีมไหนที่คว้า3สมัยได้นะครับ
ในฐานะของ burirampeafc ที่เข้ามาเทคทางฝั่งของการไฟฟ้านะครับ
ครับ เซอร์เดวิดริชาร์ดก็มาเป็นประธานในพิธีด้วยนะครับ <laughs> ครับ ถ้วย สปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก็ มาแล้วครับ ปีนี้ไม่มีโหนเชือกลงมา <laughs> ครับถ้วยมาแล้ว ปีแล้วเหมือนลงมาจากคอนะครับไม่ได้โหน <laughs> เชือก ขอไปครับลงมาจากคอ
ปีนี้ถ้าพูดถึงอันดับดาวซันโวเนี่ยดาวซันโวสูงสุดเป็นแฟรงค์โอฮันซ่าของ burirampeafc นะครับที่ 19 ประตูครับวสันต์นาทสัน 18 เทียบกับเลนโดดอสซันโตสของอาร์มี่
มาดูว่าคนที่จะมา รับถ้วยจะเป็นใครนะครับกำลังที่สนใจของวงการฟุตบอลกันอยู่ เหมือนจะเป็นอรรถพลนะครับที่ขึ้นมา ดูมองไกลๆไม่ใช่อรรถพล ไม่ใช่อรรถพลด้วยนะครับข้างหลังเนี่ย เหมือนทีมงานของทางบุรีรัมย์แหละครับที่
สำหรับทีมแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับก็ รับเงินรางวัล 10 ล้านบาทนะครับ burirampeafc ครับเป็นทีมงานสตาฟ ของบุรีรัมย์ครับที่มาเป็นตัวแทนในการรับ มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศในซีซั่นนี้ครับ
เงินรางวัล1 ล้านบาทนะครับที่แชมป์ได้รับแล้วก็ถ้วยด้วย นี่ครับ10 ล้านบาทที่ทางสตาฟของบุรีรัมย์ ดูว่าคนรับถ้วย จะเป็นสองคนนี้หรือไม่นะครับ
พร้อมด้วยเซอร์เดวิดริชาร์ดประธานาธิบดีของประเทศอังกฤษนะครับให้เกียรติลงมามอบถ้วยรางวัลชนะเลิศให้กับตัวแทนของบุรีรัมย์พีเอครับ
เซอร์เดวิดริชาร์ดแล้วก็คุณวรวิมกูดีนะครับที่ จะเป็นคนมอบถ้วยดูคนรับก็เป็นสตาฟ ของทางบุรีรัมย์ ซึ่งต้องขออภัยท่านผู้ชมที่เราเองก็ไม่มีรายชื่อว่าเป็นใครนะครับชื่อว่ายังไงกันบ้างก็เป็นรับทางการไปแล้วครับ แชมป์ปีนี้ของทางบุรีรัมย์ ปีหน้าก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ตอนนั้นก็เป็นฉากสุดท้ายในปีนี้ของฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ บุรีรัมย์ก็เป็นฝ่ายที่คว้าแชมป์ไปครองได้ แล้วก็ปีหน้าฤดูกาลหน้าก็จะเริ่มกันปลายเดือนมีนาคมครับมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง TPL จะจัดการได้พัฒนาขึ้นกว่าปีที่แล้วได้แค่ไหนครับ ส่วนวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่กับฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีก 2012 ในวันที่ 17 มีนาคมนี้